พร้อมบัตรประชาชนก่อนเข้าชมงาน
สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่งาน
เตรียมหลักฐานการรับวัคซีน
Bangkok Motor Expo นะครับ 2021 นะครับ งานนี้ก็จัดขึ้นที่เมืองทองธานีนะครับ ระหว่าง
ด้วยค่ะ
วันที่ 30 พฤศจิกายนถึงวันที่ 12 ธันวาคมนะครับสำหรับลูกค้าที่จะมาที่งานนะครับ ขอให้มีฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็มนะครับ หรือไม่ก็มา swab ที่หน้างานนะครับ จะมีจุดบริการอยู่ประมาณ Challenger 2 นะครับ ก็มาตรวจ ATK ได้เลยนะครับพร้อมเตรียมบัตรประชาชนก็สามารถเข้าไปชมงานได้เลยนะครับ ของ Mercedes-Benz จะอยู่ที่ Challenger 3 นะครับ เข้าทางประตู 1 นะครับ แล้วก็เข้าไปเสร็จก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เดินเข้าในสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าในงานของ Mercedes-Benz ปีนี้มีรถอะไรมาโชว์บ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ
พร้อมบัตรประชาชนก่อนเข้าชมงานด้วยค่ะ
ครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาจนถึงโชว์รูมบูธของ Benz แล้วนะครับ ก็จะอยู่ในสุดเลยนะครับ ใน Challenger 1 นะครับ เข้ามาจะอยู่ด้านในสุดนะครับ คันนี้นะครับ คันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น GLS 600 นะครับ คันนี้จะเป็น Maybach ที่เป็น SUV นะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ ราคาก็ประมาณเริ่มต้นที่ 18 ล้านนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ผมอยากขายครับ <laughs> ก็สวยๆนะครับ Maybach ข้างในอาจจะต้องรบกวนนะครับ ไปดูรีวิวที่แต่ละช่องเขาทำไปแล้วนะครับ คันนี้เขาล็อกไว้นะครับ ผมดูไม่ได้นะครับ ทีนี้ ครับคันแรกเลยนะครับ ที่ผมขายเป็นประจำเลยก็จะเป็น CLS 220D นะครับ คันนี้จะเป็นโฉมที่เป็น minor change แล้วนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนตัวกระจังหน้านิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนดาวนะครับ เมื่อก่อนจะเป็น Diamond Grille ก็คือจะเป็นหมุดสีเงินนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของล้อแม็ก ล้อแม็กจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ลายใหม่ แล้วก็จะมีในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยข้างในนะครับ จะเป็น ก้านนะครับ เหมือนตัว E 300 AMG นะครับ แล้วก็ราคานะครับจะปรับขึ้นที่ 4,450,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ สำหรับอีกคันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่น GLE นะครับ 350DE คันนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นดีเซลไฮบริดนะครับอินนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,699,000 บาทนะครับ เป็นรุ่นดีเซลไฮบริดนะครับ ตอนนี้ที่ผมมีรถก็จะเป็นสี เทากับสีดำนะครับ สีขาวหมดแล้วนะครับ ถ้าใครตัดสินใจก็ยังไงก็รีบนิดนึงนะครับ เพราะรถ 350DE อาจจะไม่ได้มีเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับที่ขายดีนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น E220D นะครับ เป็นรุ่นดีเซลนะครับล้วนราคาอยู่ที่ 3,540,000 บาทนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นดีเซลล้วนในรุ่น E-Class นะครับ เพราะว่าจะมี รุ่น Plug-in ด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูในตอนหลังนะครับ คันนี้เขาเอามาโชว์ไว้ตรงกลางเลยนะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะขายดีในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีสต็อกที่รับได้เลยนะครับ ก็ สำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจก็ มาเลือกสีครับ ก็ต้องรีบก่อน มาก่อนเลือกก่อนนะครับเดี๋ยวดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ก็จะเป็น GLS นะครับ 350D นะครับเป็น SUV คันใหญ่นะครับเป็น 7 ที่นั่งนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับแล้วก็ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 6,499,000 บาทนะครับ สำหรับสต็อกรถของผมตอนนี้ที่รับได้เลยจะมีสีเทานะครับแล้วก็กำลังจะเข้ามาจะมีสีขาวด้วย สีดิบสีดำน่าจะมีอีกคันหนึ่งแต่ว่าไม่แน่ใจมีลูกค้าจองหรือยังนะครับถ้าสนใจยังไงก็ SUV คันใหญ่ที่สุดที่ผมขายอยู่ในตอนนี้นะครับ GLS 350D นะครับผม อีกรุ่นที่ขายดีไม่แพ้กันนะครับก็จะเป็น GLC 220D นะครับรุ่นนี้เป็นดีเซลล้วนนะครับเป็น รุ่น แบบ AMG นะครับราคาจะอยู่ที่ 3,699,000 บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีปรับราคาขึ้นด้วยนะครับสต็อกรถที่ยังมีอยู่ก็ยังพอรับได้อยู่นะครับยังมีอยู่ หลายคันพอสมควรนะครับแต่ว่า ในงานนี้น่าจะหมดนะครับเพราะว่าหลังจากนี้จะมีปรับราคาขึ้นนะครับสำหรับ GLC 220D นะครับ แล้วก็คันต่อไปนะครับตรงนี้จะมีคนดูเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าคันนี้จะเป็นรุ่นที่ปรับโฉมนะครับสำหรับ CLS 53 นะครับคันนี้จะเป็น AMG รุ่น Minor Change นะครับก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะครับจะเป็นแบบ ซี่ๆลงมานะครับแล้วก็ชุดกันชนนะครับจะมีเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ลายล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของภายในนะครับจะมีเปลี่ยนใหม่นิดนึงนะครับ นี่นะครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นทรงใหม่นะครับ แต่เป็นเหมือนของ EMG นะครับจะเป็นแบบนี้แล้วก็มีตัวปรับ ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้เรียกว่าอะไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นรุ่นใหม่นะครับราคาจะอยู่ที่ ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่จะปรับมาอยู่ที่ 5,570,000 บาทนะครับคันนี้ นี่แล้วก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้จะเป็น GLE 53 นะครับคันนี้จะเป็น SUV ไซส์ใหญ่นะครับที่เป็นเครื่อง AMG benz เพิ่งเอามาเปิดตัวในงานนี้เลยนะครับบอกราคากันก่อนเลยนะครับราคาจะอยู่ที่ 5,990,000 บาทนะครับดูการตกแต่งดุๆแบบนี้เลยนะครับ คิ้วตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับกระจังหน้า ล้อแม็กสวยมากเลย แม็กรุ่นนี้จะเป็นขนาด 21 นิ้วนะครับ ลายสวยมากนะครับแล้วก็ภายในนะครับ ภายในพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ AMG ที่เราคุ้นเคยนะครับในรุ่นอย่าง CLS 53 หรือ C43 ก็จะเป็นดำเดินด้ายแดงนะครับหนังสลับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่รออยู่นะครับมีลูกค้าผมหลายคนรออยู่เหมือนกันรุ่นนี้ ขับดีแน่นอนเดี๋ยวเราไปดู AMG คันต่อไปครับ อีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับรถจะเป็น AMG ครับก็จะเป็น C43 Coupe นะครับ AMG คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 4,299,000 บาทนะครับรุ่นนี้ก็ขายดีมากๆในตอนนี้นะครับ สำหรับสีขาวตอนนี้ผมหมดแล้วนะครับผมก็จะเหลือเป็นสีเทาแล้วก็สีดำนะครับยังพอมีให้ลูกค้าอยู่นะครับถ้าจะจองสีขาวก็ต้องรอเป็นต้นปีหน้านะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับเป็นรถสไตล์รถ compact นะครับของ Mercedes-Benz เริ่มที่คันนี้นะครับคันนี้จะเป็น A200 AMG นะครับ A200 เนี่ยจะมีรุ่น AMG กับรุ่น Progressive นะครับคันนี้จะเป็น AMG ราคาอยู่ที่ 2,150,000 บาทนะครับแล้วก็ ผมยังมีสต็อกอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะมีปรับราคาขึ้นนะครับสำหรับรุ่น A200 AMG นะครับ แล้วคันต่อมาก็จะเป็น GLB นะครับ GLB จะอยู่ที่ 2,899,000 บาทนะครับ ยังพอมีสต็อกอยู่แต่ว่ารถก็จะเข้ามาประมาณเดือนนี้นะครับเดือนธันวานะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับของ Benz ตอนนี้ GLA 200 AMG นะครับราคาอยู่ที่ 2399 นะครับแต่ว่ารถหมดแล้วนะครับก็จะเป็นราคาที่ปรับออปชั่นใหม่มีฝาท้ายไฟฟ้ามี blind spot มี lane assist นะครับก็จะอยู่ที่ราคา 2,480,000 บาทนะครับ รถ ก็เข้ามาไม่เยอะนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับยังไงก็รีบตัดสินใจนิดนึง เราก็มาอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้จะเป็น GLA 200 Progressive ครับผมคันนี้จะอยู่ที่ราคา 2,199,000 บาทนะครับ สำหรับราคาที่ปรับขึ้นจะปรับขึ้นอีก 131,000 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังพอมีนะครับ ที่ประหยัดกว่า 130,000 นะครับ ก็ยังมีสีให้ลูกค้าเลือกนะครับ แต่ต้องมาจองวันแรกๆนะครับหรือรีบโทรเข้ามานะครับเพราะว่าถ้าหมดล็อตนี้ก็จะเป็นราคาใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อครับ สำหรับ SUV อีกคันหนึ่งที่เป็น AMG นะครับคันนี้จะเป็นสไตล์คูเป้นะครับเป็น GLC 43 คูเป้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 4,999,000 บาทนะครับสำหรับรถที่รับได้เลยของผมก็จะมีสีขาวสีเทานะครับแล้วสีดำกำลังจะเข้ามาในเดือนธันวานี้2คันนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ต้องรีบตัดสินใจนิดนึงนะครับสำหรับรถ AMG นะครับก็ ถ้าหมดแล้วก็ต้องรอปีหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นสไตล์คูเป้เป็น E 200 คูเป้ครับ คันนี้จะตกแต่งแบบ Night Package นะครับก็จะมีคิ้วสีดำ มีลายล้อแม็กใหม่แล้ว มีภายในนะครับ ที่ต่างจากรุ่น 200 ที่ขายอยู่นะครับคันนี้จะ ปกติราคา 4,550,000 บาทนะครับถ้าเป็นรุ่น Night Package จะเพิ่มมาอีก 270,000 นะครับ ก็ที่โชว์รูมมีสีขาวนะครับ ว่าง1คันแล้วก็สีดำว่าง1คันนะครับ Night Package รับได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีรถที่เป็นรถครอบครัวสไตล์แวนนะครับเป็น รถตู้นะครับที่เป็นแต่งแบบ AMG นะครับ AMG Line นะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะที่เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็คือแต่งมาครบแล้วไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับสำหรับรถตู้ของเราเป็นรุ่น V250 นะครับ AMG Line นะครับราคาอยู่ที่ 6,290,000 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไฮไลท์นะครับที่เปิดตัวในงานนี้อีกนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับ S580e นะครับเป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้นะครับ มาดูภายในกันครับ สำหรับ S-Class นี่ภายในก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีหมอน ที่หมอนนะครับก็จะ มีจอให้แล้วก็ตรงกลางก็จะมีเป็น แท็บเล็ตนะครับสามารถควบคุมจอเครื่องเสียงได้นะครับ เบาะหลังนวดมีเบาะนวดนะครับ ดีไซน์ใหม่สวยๆนี่ครับ สำหรับดีไซน์ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับตรงกลาง สวยๆแบบนี้เลยนะครับดีไซน์ล้ำๆนะครับสำหรับ S580 นะครับ เดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์อีกคันหนึ่งครับ สำหรับอีกคันหนึ่งที่ลูกค้ารอมานานนะครับก็จะเป็น EQS นะครับ EQS เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับของ Mercedes-Benz แต่ว่าคันนี้จะไม่ใช่ออปชั่นจริงที่ขายในไทยนะครับจะเป็นรถที่เอามาโชว์ก่อนนะครับแต่ถ้าดูคร่าวๆก็จะเห็นความ ล้ำของเขานะครับนี่ภายใน สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็จอข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น นะครับในส่วนของจอด้านหน้าก็จะเป็นจอแบบ ยาวมาถึงตรงทั้งคอนโซลเลยนะครับมีจอนะครับเป็น LED เป็นจอทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มาดูข้างหลัง สำหรับรถที่ไม่ได้มีเครื่องยนต์นะครับในส่วนของพื้นที่สัมภาระเขาก็จะเยอะนะครับ สามารถใส่ของได้กว้างมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็อีกสักพักนะครับถึงจะเริ่มขายกันจริงจังนะครับเห็นเขาบอก benz ไทยแลนด์บอกว่าจะมีประกอบไทยด้วยนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู กลุ่มที่ขายดีๆกลุ่มที่ขายดีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นรถ Plug-in Hybrid ที่ขายอยู่ตอนนี้นะครับ ครับแล้วก็มาในกลุ่มที่เราขายอยู่นะปัจจุบันนี้ที่ขายดีนะครับก็จะเป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับก็ประหยัดไฟนะครับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันไม่ใช่ประหยัดไฟ คันนี้จะวิ่งได้ด้วยไฟฟ้านะครับประมาณ50กิโลเกือบทุกรุ่นเลยนะครับตอนนี้ของเราก็เริ่มจากรุ่นนี้นะครับเป็น C 300 E AMG นะครับคันนี้จะอยู่ที่ราคา 2,739,000 บาทโปรโมชั่นในงานก็ดีนะครับถ้าจัด My Star นะครับจะมีประกันชั้น1แถมให้4ปีเลยนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับมีประกันชั้น1ให้4ปีสำหรับ E-Class ก็จะเป็น E AMG นะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 3,770,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์แบบบอลลูนให้ประกัน4ปีนะครับประกันชั้น1แล้วก็อีกคันด้านในนะครับจะเป็น GLC 300e นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 3,699,000 บาทนะครับ ก็จะมีสไตล์คูเป้ด้วยนะครับ GLE เอ้ยไม่ใช่ครับ GLC จะมีปรับราคาขึ้นด้วยนะครับสำหรับสต็อกที่มีอยู่ตอนนี้ผมก็ยังพอมีสีให้ลูกค้าเลือกอยู่นะครับ ก็ได้ราคาเก่านะครับ ก่อนที่จะปรับราคา ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ แล้วก็รถที่มาโชว์ในงาน Motor Expo 2021 นี้นะครับ ของบูธ Mercedes-Benz นะครับ ก็จะมีรุ่นที่เป็นไฮไลท์อยู่บ้างเป็น หลายรุ่นอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ Mercedes-Benz ทุกรุ่นโทรมาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับ ผมรับซื้อรับเทิร์นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่จะซื้อรถช่วงนี้นะครับ ถือว่าได้แคมเปญที่ดีมากๆนะครับ เป็นแคมเปญส่งเสริมการขาย ท้ายปีนะครับ ก็คือบริษัทเราเนี่ยก็จะถึงเป้ากันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นรถเพื่อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็นะครับ โทรเข้ามาหาผม หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันแล้วครับ มาเช็ครถเช็คสีที่คุณต้องการนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ